สวัสดีครับผมหมอดูเศรษฐธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับวันนี้เราจะให้แนวทาง ฮานอยและมาเรนะครับวันที่หกถึงวันที่สิบนะครับผม เราจะทำการ บูชาครูก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัต พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกคนโลกนะครับขอครูขอเชิญครูบาอาจารย์นะครับมาช่วยเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับ นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาชลตังวามณีวาพีทังวาทานังวาอัทังวาปัททังวาเอหิเอหิคัจยะอิติมิมานะมามิหังนะโมพุทธายะ มามะมามะ <coughs> มาร่วมเปิดดวงเปิดโชคกันนะครับผมนะครับผม เราทำการเลือกนะครับไพ่จุดแรกนะครับวันที่หก ถึงวันที่สิบนะครับผมสิงหาคมนี้นะครับสองห้าหกห้านะครับ ฮานอยและมาเรนะครับได้เลขคือ สี่ห้านะครับผมเลขสี่ห้านะใบแรกนะครับผม ใบที่สองได้เลข สามเก้านะครับสามเก้านะครับผม สามเก้านะ ใบต่อไปเลยได้เลขสองหกนะครับเลขสองหกนะครับ จะมาหรือเปล่านะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมในช่องนะครับ หมอดูเศรษฐธรรมเก้าห้าเจ็ดสัมผัสนะครับผมอ่า เลขต่อไปคือเลขหนึ่งศูนย์นะครับเลขสิบนะครับนั่นเองนะครับผม นะครับ ใบที่ห้านะครับผมใบที่ห้าแล้วใบที่ห้าได้เลข สามเจ็ดนะครับสามเจ็ดนะครับสามเจ็ดนะครับผม โอเคได้หนึ่งชุดไปแล้วนะครับ ชุดที่สองนะครับได้เลข หกเจ็ดนะครับหกเจ็ดจะมาหรือเปล่านะครับผมหกเจ็ดเนาะ ใบต่อไปเลยครับใบที่สองนะครับได้เลขหนึ่งนะครับตัวเดียวนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับ ถ้ามีคู่แล้วจับคู่ครับแต่ถ้าไม่มีก็เป็นหนึ่งศูนย์นะครับผม ได้สามแปดนะครับสามแปดนะครับเลขสามแปดนะเลขสามสิบแปดนะครับผม เลขต่อไปเลยนะครับเลขหกแปดนะครับหกแปดหกแปดจะมาหรือเปล่านะครับ นะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีติดสักวันนะครับต้องติดบ้างนะครับห้าสี่นะครับเลขห้าสี่จะมาไหมนะครับฮานอยมาเรนะครับวันนี้นะครับผม นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับได้เลขสามสี่นะครับสามสี่เนาะสามสี่นะครับผม เลขต่อไปเลยนะครับ เลข สี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์นะครับผม สี่ศูนย์นะครับ ชุดต่อไปแล้วนะครับสี่ศูนย์แล้วนะครับสี่สี่นะครับเลขเบิ้ลนะครับจะมีเบิ้ลไหม อ่านะครับผม ชุดต่อไปเลยครับเลข สามศูนย์นะครับสามศูนย์เนาะสามศูนย์เลขสามศูนย์นะครับผม ใบสุดท้ายแล้วนะครับผมใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้ายได้ห้าแปดนะครับห้าแปดจะมาไหมนะครับห้าแปดนะครับผม อ่าเราทำการ เลือกไพ่ครบแล้วนะครับสามชุดนะครับ ชุดแรกนะครับได้เลขนะครับ สี่ห้าสามเก้า สองหกหนึ่งศูนย์นะครับสี่ห้าสามเก้าสองหกหนึ่งศูนย์อ๋อตะกี้มันมีเลขเดียวนะครับ เลขเดียวก็คือได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ เป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่ามันมีหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขหกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เลขสามแล้วก็หกแปดแล้วก็ห้าแปดนะครับอาจจะเป็นเลข หนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีหนึ่งศูนย์แล้วนะครับผม นะอ่าครับ ชุดที่สามนะครับชุดที่สามได้เลข สามสี่สี่ศูนย์ แล้วก็สี่สี่แล้วก็ สามศูนย์นะครับ นะครับเลขนะครับสามสี่สี่ศูนย์แล้วก็ สี่สี่แล้วก็สามหนึ่งนะครับเออสามศูนย์แล้วก็ห้าแปดนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าหากท่าน ฟังไม่ทันหรือว่า ดูไม่ดูไม่ทันนะครับก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วท่านเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับในวัน ต่างๆที่ท่านอยากได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับตาม เลขที่จับได้เลยนะครับผม นะครับ ก็หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อ ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ได้เท่านี้วันหน้าอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับผม